สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับทุกท่านเลยนะครับก็สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันในวันที่ 19 นะครับกันยายนครับ 2566 นะครับวันนี้มาเจอกันในวันอังคารนะครับก็ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้ครับที่ให้ไปครับเป็นทางด้านโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับเป็นด้านบาวิต้านะครับพบด้านซาเวตนะครับก็เป็นอย่างที่คาดไว้นะครับเป็นทางด้านบาวิต้าครับเอาชนะทางซาเวตไปถึง4ประตูต่อ1เลยครับผมก็ถือว่า win กันไปอีกแล้วนะครับโอ้โหช่วงนี้ครับ win ไปยาวๆเลยนะครับใครที่ไปติดตามคลิปของผมนะครับทุกคลิปนะครับย้อนหลังนะครับโอ้โหยาวๆเลยนะครับผมก็ไม่เชื่อก็ลองไปดูทัศนะย้อนหลังได้นะครับในคลิปทุกคลิปเลยนะครับที่ให้ไปนะครับรู้สึกว่าจะพลาดน้อยนะครับใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับของผมครับอย่างนี้นะครับไปติดตามทางด้านในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลได้ครับที่แอปเขียวมาได้ที่ SCHA 73 ตัวครับมี at sign หน้านะครับหรือว่าจะมาทางด้านใต้โปรไฟล์ได้นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับในการพรีวิวฟุตบอล1คู่1สนามนะครับของผมจะเป็นคู่ไหนไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะครับแต่ก็มี1คู่1รายการครับที่น่าสนใจนะครับส่วนทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไปติดตามผมทางด้านในกลุ่มครอบครัวได้นะครับวันนี้ผมจะหยิบยกมาทางด้าน เอฟซีแชมเปี้ยนลีกครับ1คู่1สนามที่น่าสนใจนะครับเป็นทางด้านคู่ตีหนึ่งครับฟอชิสโปริสครับทีมจากอิหร่านนะครับรองจากฝูงของอิหร่านเลยพบทางด้าน อัลนาเซอร์ครับจากซาอุดิอาระเบียครับอัลนาเซอร์ครับอย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นทีมของใครเอ่ยนะครับเป็นทีม ถุงเงินถุงถังเลยนะครับก็กวาดซื้อนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านลาปอสนะครับคริสเตียโนโรนัลโดในปีที่แล้วนะครับก็อยู่ทางด้านแอลนาเซอร์เลยนะวันนี้บุกไปเยือนทีมจากอิหร่านนะครับ มาดูในฝั่งของท่านเจ้าบ้านครับโพชิโปลิสครับทีมรองจากฝูงของลีกอิหร่านนะครับ10 เกมที่ผ่านมาครับทำผลงานได้ดีครับยังไม่แพ้ใครเลยครับในแมตช์ล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเยือนท่านโฟเรสนะครับก็ชนะที่2-0ครับก็ถือว่าผลงานไม่เบาเลยทีเดียวนะครับส่วนท่านแอลนาเซอร์นะครับรียาดนะครับ5เกมที่ผ่านมาครับชนะรวดนะครับในแมตช์ที่แล้วก็ชนะทางด้านแอลลาเอ็ดไปที่3-1ครับในเกมเยือนด้วยนะครับส่วนในการเจอกันครับต้องย้อนในปี 2020 นะครับเป็นรายการ เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกนะครับก็เล่นในบ้านของทางด้านแอลนาเซอร์นะครับก็เสมอไปที่1-1ตอนนั้นทีมจากซาอุนี่ก็ยังไม่ได้ทุ่มกว่าซื้อนักเตะจากสโมสรดังๆสักเท่าไหร่เลยนะครับมาดู line up กันหน่อยนะครับสำหรับเจ้าบ้านครับเพชิโปลิสนะครับจากอิหร่านนะก็นักเตะส่วนมากก็จะเป็นทางด้านนักเตะในประเทศตัวเองครับซะส่วนมากนะครับก็จะมีนักเตะต่างชาติก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับแค่ตัวเดียวครับจากโครเอเชียนะครับก็ถือว่าความอันตรายอะไรนี่ก็ยังไม่มากสักเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านแอลนาเซอร์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าดาวดังนะครับในทีมนี้ คับคั่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านลาปอสครับคริสเตียโนโรนัลโดครับลาปอสเนี่ยเพิ่งซื้อมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะกองกลางนะครับทีมชาติสเปนนะครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นครับในเรื่องขุมกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเซโกโฟฟาน่านะครับจากทางด้านไอริโคสนะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดจากโปรตุเกสครับลาปอสจากทางสเปนนะครับต้องบอกว่าครบเครื่องเลยทีเดียวครับแถมมีนักเตะสัญชาติซาอุดิอาระเบียนะครับคละทีมกันไปด้วยนะครับ มาพูดถึงเรทกำแพงครับวันนี้ครับเป็นทางด้านแอลนาเซอร์ครับบุกไปต่ออยู่ที่1เมล็ดเลยทีเดียวครับผมเชื่อว่านะครับนัดแรกของ AFC Champions League ครับวันนี้แอลนาเซอร์เต็มสูตรแน่นอนนะครับโปชิโปลิสนี่มีนักเตะอิหร่านอยู่ในทีมครับผมว่าไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับยังมากนะครับแค่ประคองไม่ให้อยากจะโดนถลุงไปถึง 2-3 ลูกขนาดนั้นเองนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้โดนสอยแน่นอนครับมาดูครับว่าจะข้ามกำแพงไปที่2หรือ3ไปได้หรือเปล่าครับแต่ว่า1ลูกนี่ผมว่ามีแน่นอนครับวันนี้ฟันธงที่แอลนาเซอร์ริยาดครับจากซาอุดิอาระเบียครับในรายการ AFC Champions League ครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามนะครับตัวเพิ่มเติมในกลุ่มของผมนี่ก็อย่าลืมครับแอดไลน์มาที่ SCHA 73 ตัวนะครับมี S สายนำหน้านะครับก่อนจากกันไปเช่นเดิมครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้กำลังใจนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับกับการทำคลิปวิเคราะห์ทรรศนะฟุตบอลดีๆอย่างนี้เป็นประจำครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับกับการลงทุนวันนี้นะครับขอบคุณครับ